ตอนนี้ได้5หัวข้อจากทั้งหมด12นะคะ <laughs> ค่อนข้างท้อแท้เหมือนกันนะ ทุกคน <laughs> เพื่อนส่งรูปแบบสมัยเรียนป.ตรีมาให้อยากดูปะ นี่ <laughs> ทำไมแก้ว ดูแก้ว ฮึบ โอ้ยตาบวมอ่ะ โอ้ยตาบวมมากๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้โดนอะไรมาแต่ว่าแบบเมื่อคืนก็นอนดึกใช่ไหมคะแล้วพอวันนี้ก็ทำงานทั้งวันเลยแล้วก็แบบแก้วเพิ่งรู้ว่าการอยู่หน้าจอคอมทั้งวันมันแสบตามากเลยดูตอนเนี้ยแสบตามาก อยู่หน้าคอมมาตั้งแต่ประมาณบ่ายๆแล้วที่ตื่นมาแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้มาคุยเยอะนะคะแต่ว่าแบบ ทำงานแล้วมันเหงาใช่ไหมคะก็เลยเผื่อจะมีคนแบบอยากอยู่เป็นเพื่อนกันตอนทำงานนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้คุยด้วยทุกคนอาจจะแบบโดนเมินนิดนึงนะคะแต่ว่า <laughs> ทุกคนอาจจะโดนแก้วเมินนิดนึงนะคะแต่ว่าเผื่อมีคนอยากอยู่ได้อยู่เฝ้าเราทำงานไหม มีใครอยากเฝ้าเราทำเฮ้ยหรือว่าต้องใส่แว่น แว่นอันนี้มันกรองแสงเหรอคิดว่าวิชานี้ยากพอสมควรเพราะว่า อันนี้คือเป็นวิชาที่เรียนไปตอนวันจันทร์แล้วแก้วต้อง present ใช่ไหมคะแล้ว คิดว่าแบบการสรุปสิ่งที่ทุกคน present ภายใน มันก็ต้องใช้เวลาสรุปนิดนึงนะคะคิดว่านี่ก็ต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าอันเนี้ยต้องสรุปสิ่งที่เพื่อนๆ present ก็จะมีคนที่จำได้ป่ะที่แก้วเล่าว่ามีการเลือกประธานรุ่นกันใช่ไหม <laughs> ก็จะมีคนที่เป็นประธานนะคะเขาก็จะทำหน้าที่record สิ่งที่เพื่อนๆพูดทุกคนนะคะแล้วก็จะมีกลุ่มแบบไว้โพสต์คลิปกัน <laughs> ไม่ได้ไม่ถนัด <laughs> มันไม่ถนัดอ่ะ เอ้ยแต่มันช่วยอยู่เหมือนกันนะเอ๊ะมันช่วยเหมือนกันนะเนี่ยป่ะทุกคนมันช่วยเอ๊ะมันช่วยเหมือนกันนะเนี่ยเสร็จ ถ้าทำวิชานี้เสร็จเดี๋ยวตอน 2 ทุ่มมีประชุมจริงๆวันเนี้ย เรียนเต้นเพิ่งเรียนเต้นเสร็จไปตอน 5 โมงกว่าๆแล้วก็ คิดว่า อยากทำวิชานี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยประชุมตอน 2 ทุ่มนะคะแต่ว่าเอ้ย <laughs> ทำไมชีวิตมันสับสนเดี๋ยวแม่น่าจะเรียกไปกินข้าวแล้วแหละอีกแป๊บนึงแต่ว่าก็อยากทำอันนี้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเรียนแล้วมันก็จะมีการบ้านของวันพรุ่งนี้อีกแล้วมันก็จะมีการบ้านที่ต้องทำของวงอีกแล้วก็จะมีการบ้านเต้นที่ต้องส่งภายในวันเสาร์อีกนะคะก็เลยอยากทำวิชานี้ให้เสร็จก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีรายงานของอีกวิชาที่ต้องแก้อาจารย์แก้มาให้แล้ว ก็คือเราอ่ะจะแบบส่งรายงานของเราไปใช่ไหมคะแล้วอาจารย์ก็จะเขียนสิ่งที่แบบคำที่เราทำแล้วมันไม่สละสลวยมาให้เราก็ต้องแก้แล้วก็ต้องทำเพิ่มเข้าไปทุกวีคนั่นแหละก็เลยอยากทำวิชานี้เสร็จก่อนก็คือจะไม่เสร็จสักทีแหละเพราะว่าไม่หยุดพูดเลย <laughs> โอเค ถ้าเอ้ยเปิดเพลงดีปะไม่ดีมันรบกวนสมาธินะทุกคนก็อยู่เงียบๆกันได้ไหมคะ แก้วไม่พูดอะไรได้ไหมคะ ใช่พรุ่งนี้มีตู้ปลาด้วยค่ะแล้วก็มีนัดไลฟ์พูดได้ปะจริงๆมีนัดกับเจนไว้ด้วยพรุ่งนี้ <laughs> ทำอะไรก่อนดีวะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรารีบทำงานให้เสร็จก่อนนะคะก็คืออย่ามัวแต่พูดนะทำก่อนเนาะ ตอนนี้ได้5หัวข้อจากทั้งหมด12นะคะ <laughs> ค่อนข้างท้อแท้เหมือนกันนะ จีบกันน้องแก้วไม่เห็นหรอกเหรอคะ เห็นนะคะแต่ว่าจีบกันได้ค่ะสนับสนุนให้ทุกคนมีความรักที่ดีนะคะ เอ้ยแจกเบอร์เหรอโอ้ยแก้วแสบตามากเลยอ่ะ ทุกคนเพื่อนส่งรูปมาในไลน์เดี๋ยว ทุกคน <laughs> เพื่อนส่งรูปแบบสมัยเรียนป.ตรีมาให้อยากดูปะ น้องแก้วน้องแก้วอันนี้น่าจะปี2ปี3นี่ อันนี้คืออาจารย์ให้เห็นอาจารย์แค่ครึ่งหน้าพอ นี่ <laughs> ทำไมแก้วดูแก้ว เพื่อนนี่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนใครส่งมา <laughs> อันนี้ให้ดูเพื่อนๆแบบๆนะเอ้ยไม่เอาดีกว่าเพื่อนไม่อยากให้เห็น นี่น้องแก้ว น้องแก้ว น่ารักปะคือแบบอาจารย์อ่ะเขาจะแบบว่าบ้านของอาจารย์ก็จะมีสนามหญ้าใช่ไหมคะแล้วแบบทุกตอนวันปีใหม่อ่ะเขาจะให้ไปเล่นโชว์แบบเพลงอะไรก็ได้อยากจะเล่นเพลงคริสต์มาสเพลงปีใหม่หรือแบบเพลงยากๆที่เราเล่นอะไรอย่างงี้หรือจะเพลงง่ายๆก็ได้ละอันนี้เหมือนเป็นปาร์ตี้แล้วมันหน้าหนาวดูใส่ผ้าพันคอซึ่งไม่กันหนาวเพื่ออะไรไม่รู้ผ้าพันคอ มันไม่ได้กันหนาวนะคะมันเป็นแฟชั่น ทุกคนถ้าเกิดเอาไปลง Twitter อะไรก็แบบ พยายามไม่ให้ติดหน้าอาจารย์ด้วยนะคะเพราะว่าเกรงใจอาจารย์ โอเค โอเคไหมคะ เพื่อนบอกว่าแก้วเราเจอรูปแล้วแก้วพิมพ์กลับไปว่าแง่ตอนนั้นก็ว่าเครียดแล้วแต่ก็ไม่เท่าตอนนี้ <laughs> รู้สึกว่าตอนเป็นเด็กอ่ะเราก็มีความเครียดแบบที่เราคิดว่านั้นมันคือเครียดสุดในชีวิตแล้วใช่ปะแต่ว่าแบบพอเราโตขึ้นนะเราก็จะรู้ว่าเรื่องวันนั้นมันก็อาจจะเล็กน้อยถ้าเทียบกับตอนนี้ <laughs> พรุ่งนี้ขอนัดประชุมซูมตอน2ใช่ 2 ทุ่มโอเค เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันวันนี้นะคะ ไม่เคยไลฟ์ทำงานมาก่อน เอาจริงๆ สมมุติว่าไม่มีแฟนๆคอยจับตาดูอยู่ก็คือพัก <laughs> บ่อยมาก แต่ว่าพอทุกคนแบบมีทุกคนเป็นเพื่อนก็เลยตั้งใจทำมากกว่าปกติ โอเค ทุกคนขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็ประชุมเนี่ย บ๊ายบาย ขอให้มีแต่วันดีๆนะคะ <laughs> หรือเปล่า ขอให้มีแต่วันดีๆ นะคะ ไว้เจอกันใหม่เร็วๆนี้เลย เพราะว่าช่วงนี้เหงานะคะ ถึงแม้จะงานเยอะก็ เดี๋ยวก็มาไลฟ์ทำงานไปอยู่ด้วยกันไปอีกก็ได้นะคะ ฝันดีนะคะ <laughs> เผื่อคืนนี้ไม่ได้มาบอกฝันดี บ๊ายบาย Thank you.